คืนนี้ขอแรงนะฮะกราบเรียนเชิญเด็กผีที่สามารถนอนเช้าได้ มาให้กำลังใจทีมนะครับในการเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของแชมป์หญ้าเทียมนะฮะวัยรุ่นยังบอย ไอ้แพ้รอบที่แล้วนี่เข้าไปใน Facebook โดนล้ออยู่เป็นอาทิตย์เลย ให้มันจบๆกันไปในค่ำคืนนี้ช่วยกันกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องขอไลค์สัก 1,111 ไลค์นะครับ อยากออกคลิปก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะฮะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ต้องเอาหน่อย อยากไปเตะยูโรป้าใช่ไหมเดี๋ยวคืนนี้เจอแน่นอนฟานเดอเบกจัดไป นัดเจอยังบอยเดคีอาน่าจะได้พักน่าจะเป็นโอกาสของน้องดีนและกลุ่มนักเตะสำรองหลายๆคนรวมถึงมาต้าลินการ์ดฟานเดอเบกบายี่โจนฟิลโจนเขาไม่ได้ส่งชื่อนะครับ มาเตชคาวานี่มากรีนวูด สวัสดีคุณนิมิตชแนลนะครับผมไปส่องช่องอยู่นะลูกชายน่ารักมากขอให้น้องโตมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ถึงจะไม่ใช่ฟุตตี้ให้เธอสดชื่นแต่เป็นเฟตเต้ให้เธอยิ้มได้ <laughs> เฟตเต้ช่วงนี้เนี่ย แม่งตามหลอกหลอนจริงเลยนะฮะผมไปเพจไหนก็เจอแต่เขานะผู้ชายคนนี้ชายผู้ ชอบรังสรรค์คอนเทนต์โรนัลโดเล่นดีมากเมื่อคืนถึงจะไม่มีประตูแต่การแปะบอลจังหวะเดียวแม่นมากสร้างสรรค์เกมดีมาก รู้สึกดีใจมากมีความสุขที่ได้เห็นทีมรักเริ่มมีทรงขึ้นมาแล้วอยากดูนัดต่อไปแล้วโอ้แล้วก็โปรแกรมช่วงนี้ไม่หนักด้วยนะน่าจะพัฒนาระบบได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ผมว่าโดคงจะกลับไปพัฒนาตัวเองให้วิ่ง pace ได้ดีมากขึ้นฟิตมากขึ้นตาม mentality ที่ชอบเอาชนะของโดแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าพี่โดเนี่ย36แล้วนะ แกก็จะมี limit นะครับผมในการวิ่งนะถ้าเกิดมาเล่นในระบบ pressing ของราฟรังนิก นี่ก็หาคนมาช่วยพี่โดแล้วนะก็คือกองหน้านะครับอย่างแรดฟอร์ดอ่ะเดี๋ยวคาวานี่ก็กลับมาอีก บรรยากาศแมนยูที่คุ้นเคยเริ่มกลับมาแล้วครับบอลโค้ชจะมีทรงดูไปยาวๆนะฮะราฟรังนิกให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจคนทำงาน เริ่มกันที่ ย้อนวันวานกันหน่อยเมื่อวานนี้ นะครับมันตรงกับเมื่อ13 ปีที่แล้วครับที่คริสเตียโนโรนัลโดคว้ารางวัลบัลลงดอร์ครั้งแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างที่กล่าวไปนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะเมื่อ13 ปีที่แล้วนะครับพี่โดเนี่ยได้รางวัลบัลลงดอร์ครั้งแรกเลย รู้สึกจะเอาชนะตอเรสนะครับแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่ได้ แล้วก็คว้านะครับในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนสุดท้ายเหมือนกันครับของสโมสรที่ได้รางวัลนี้นะบัลลงดอร์นะครับ เมื่อปี 2008 นั่นเอง CIES นะครับ ที่เป็นพวกองค์กรนะฮะทำสถิติ นู่นนี่นั่นต่างๆล่าสุดเนี่ยทำการวิจัยนะครับ ประเมินค่าตัวปัจจุบันของนักเตะซึ่งไอปีที่แล้วนะครับมาคัสแรชฟอร์ดจำกันได้ไหมครับทุกคน เคยเป็นนักเตะที่มีการประเมินนะมูลค่าค่าตัวมากที่สุดในโลกของ CIES ก็ที่อายุไม่เกิน23 ปีนั่นแหละ มาครั้งนี้ครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ แพงสุดนะครับ ค่าตัวเท่ากับวินิซิอุสนะของเรอัลมาดริด รู้สึกจะเล่นให้กับมาดริดปีนี้ยิงเกิน 10 ลูกนะวินิซิอุสปีนี้ก็ฟอร์มดีนะครับ150 ล้านเท่ากันเลย รวมถึงฟิลโฟเดนด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งเข้าประกวด ส่วนเมสันกรีนวูดกับเจดอนซานโชนะครับ นี่ก็ลองลงมานะฮะตามรูปเมสันกรีนวูดครับได้รับการประเมินค่าตัวอยู่ที่140 ล้าน ส่วนซานโชเนี่ย130 ล้าน แล้วก็มีพวกเฟรานตอเรสนะฮะเจาเฟลิก คีเลียนเอ็มบัปเป้ ที่ค่าตัวเท่านี้รู้สึกว่าเขาจะอ้างอิงจากปัจจัยเรื่องของระยะสัญญานะครับที่เอ็มบัปเป้เนี่ยเหลือไม่ถึงปีนะและยังไม่ต่อสัญญาเลยนะครับค่าตัวก็เลยอยู่แค่นี้ ส่วนคนที่งงว่าแรดฟอร์ดไปไหนก็ปีนี้มัน24แล้วนะครับอายุมันเกิน23แล้วไปเจอมาจาก Transfer Market นะครับรูปนี้นะฮะต่อไปนะครับสถิติต่อไป เอ็นโกโลเฟตเต้ปีโลโรนัลโดเนมาฟาเบกัส ทำประตูได้มากกว่าแฮร์รี่เคน <laughs> เฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะเฉพาะในพรีเมียร์ลีกโดยเฟสลงเล่น12นัดครับแฮร์รี่เคนลงเล่น13นัด เฟสยิงได้2ประตูแฮร์รี่เคนยิงได้1ประตูแอสซิสต์เนี่ยเฟสก็เยอะกว่านะครับ2ครั้งนะฮะส่วนแฮร์รี่เคน1ครั้งตามรูป แถมค่าตัวเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมแฮร์รี่เคนเนี่ย120ล้านเลยนะเฟส22ล้านดูเอาแล้วกัน แล้วก็ผมแถมนะครับผมไปเจอมาอีกอันหนึ่งนะฮะโคตรฮานะครับเคนนะฮะเมสซี่แจ็คกีลิต1ประตูในลีกส่วนเฟส2ประตู กด17มารัวๆมาแล้วอ่ะปีหน้าบอลลงดอต้องเอาแล้ว <laughs> จะมีคนด่าผมไหมเนี่ยผมมีผลการจับฉลากประกบคู่นะครับ FA คัพรอบ3ให้ทายว่าแมนยูเจอทีมอะไร แม่เรานี่ไม่ค่อยมีดวงจับฉลากเท่าไหร่นะ คนอื่นเขาเจอเดอะแชมเปี้ยนชิพนะฮะเจอลีกวัน แมนยูนี่เจอแอสตันวิลล่า ของพี่เจิดนะฮะสตีเวนเจอราร์ดเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ อาจจะมีหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาว่าแล้วเตะวันไหนละ ArmMear ลงทำการแข่งขันกันนะครับ FA คัพรอบ3นะฮะในช่วงวันที่7ถึง10มกราคม ก็ต้องรอดูว่าแมนยูเนี่ยจะเตะวันไหนนะฮะไอระหว่างวันที่7ถึง10เนี่ยจะเตะวันไหนนะเป็นไปได้หมดเลยนะครับ7 8 9หรือ10ต้องรอการยืนยันโปรแกรมจากฝ่ายจัดการแข่งขันก็คือ FA อีกทีหนึ่งนะครับแม่เจอ แอสตันวิลล่านะฮะโอ้โห ข่าวต่อไปมาจากพวกฝรั่งเศสนะครับเป็น tier ที่ไม่ได้สูงมากนะฮะ เป็นสายข่าวลืออันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับเขาบอกว่า กลุ่มทุนกาตาร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยต้องการเซียดินซีดานเข้ามารับงานคุมทีมนะครับแล้วก็ต้องการเจเวนนะฮะอาร์เซนเวนเกอร์ มาทำหน้าที่ผอ.กีฬาครับเพื่อช่วยสร้างนะฮะวางรากฐานให้กับสโมสรนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงในอนาคต นอกจากนี้นะครับถึงแม้ว่าผลงานของปอเชติโน่เนี่ยจะใช้ได้เลยนะ อย่างไรก็ตามนะครับ จากกระแสที่ ผู้บริหารเขาอยากได้ซีดาน นั่นก็มีโอกาสที่จะ แยกทางกับปอเชติโน่นะหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ให้ซีดานมาทำทีมแทนถ้าเกิดบอร์ดแมนยูปีหน้ายังอยากได้พอร์ตอยู่จริงๆนะ ก็ขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยว่า 1 ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเขามองปอเชติโน่หรือว่าพอร์ต คุมทีมระยะยาวหรือเปล่ากับ2ตัวแปรอยู่ที่ซีดานนะครับ แต่ผมดูแล้วนะฮะเอาคนอื่นเถอะ <laughs> เอาคนอื่นเถอะนะครับ พอจนถึงช่วงซัมเมอร์ตัวเลือกมันเยอะมันไม่ได้มีแต่ปอเชติโน่อย่างเดียวแล้ว อันนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้นะครับเนื่องจากเล่นตั้งแต่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว tier 5จนถึงเดอะเทเลกราฟ tier 2รายงานข่าวบอกว่าอาแจกอัมสเตอร์ดัม ผู้บริหารระดับสูงของอาแจกอย่างตำนานนะครับอดีตผู้รักษาประตูของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ เป็นแฟนคลับตัวยงของน้องดีนเฮนเดอร์สัน แล้วก็ยังมีความรู้สึกนะครับยังมีความต้องการที่อยากจะได้ตัวนะดีนเฮนเดอร์สันครับไปร่วมทีม ก็ต้องรอดูว่าราฟรังนิกจะอนุญาตให้น้องดีเนี่ยย้ายทีมในช่วงมกราคมนี้ไหม ส่วนในเกมที่พบกับยังบอยนะครับตามข่าวนะตามบทให้สัมภาษณ์ของราฟรังนิกเนี่ย น้องดีนเฮนเดอร์สันนะครับจะได้ลงเป็นตัวจริง น้องดีนเฮนเดอร์สันนะครับยังคงมุ่งมั่นนะฮะกระเฮี้ยนกระหือรือครับ ที่จะพยายามทำให้ตัวเองเป็นผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของทางทีมแมนยูแต่ก็พร้อมที่จะออกไปเล่นนะฮะให้กับสโมสรอื่น เขาไม่มีปัญหานะครับหากว่าแมนยูตัดสินใจขายเขา แต่สโมสรแมนยูณเวลานี้ยังไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำแบบนั้น อนาคตของพอป็อกบากันบ้างหลายคนเรียกว่าลูป็อก ผลงานของราฟรังนิก ในเดือนต่อไปนี้จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเกี่ยวกับอนาคตและก็ทิศทางของป็อกบา ว่าคุณป๊อกแม่งจะเอายังไงนะฮะ การเปลี่ยนผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะสามารถทำให้พอป็อกบาครับ ใช้เวลานะฮะในการคิดวิเคราะห์นะฮะแยกแยะตัดสินใจอนาคตว่าจะเอายังไง การตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะครับ คาดหมายว่าจะออก อีกไม่กี่วันต่อจากนี้หรืออีกไม่กี่สัปดาห์ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะฮะอันนี้รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนโดยการตัดสินใจของป็อกบามันก็ขึ้นอยู่นะข้องเกี่ยวกับหลายๆปัจจัยครับ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอนะฮะสัญญาฉบับใหม่ให้กับป็อกบาครั้งสุดท้ายคือในเดือนกรกฎาคมปี 2021 และจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆนะครับลงบนโต๊ะของทางป็อกบาเลยนะคือยื่นไปให้เพิ่ม คือยื่นไปแล้วแต่ป็อกบาเนี่ย ยังไม่มีการตอบสนองนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมแต่งตั้งคริสอาร์มัต เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมสตาฟโค้ชของราฟรังนิกนะครับจะมาเป็นผู้ช่วยอีกคนหนึ่งนะ โดยจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้าต่อจากนี้ ก็เพิ่งได้รับใบอนุญาตนะครับทำงานในช่วงเช้าเมื่อวาน โดยคริสอาร์มัตคนนี้นะครับเป็นชาวอเมริกา เคยทำทีมโตลอนโต FC แล้วก็ล่าสุดนิวยอร์กเรดบูลปัจจุบันนะครับอายุ 49 ปี ส่วนอีกคนที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาคือซาชาเลนนะครับคนนี้เป็นนักจิตวิทยาการกีฬาอันนี้ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเนื่องจากตำแหน่งนี้เอาไว้เพื่อเรียกขวัญกำลังใจเรียกสมาธิเพราะนักเตะทีมเราเนี่ย เป็นพวกวัยรุ่นซะเยอะ ยกตัวอย่างเช่นเมสันกรีนวูดนะครับที่มีปัญหาเรื่องของนอกสนาม มีความรักนะฮะรักๆเลิกๆทีไรเป็นยังไงทุกคนฟอร์มแม่งหายไปเลยหรืออย่างอองโทนี่มาซิยาวเนี่ยหรืออย่างใครกะที่เป็นสายโซเชียลถ้าเกิดยังอยู่ในทีมแมนยูและคุณมีปัญหานอกสนามนะครับเราจำเป็นที่ต้องมีคนเหล่านี้ไว้เพื่อเรียกสมาธิ แล้วก็ปรับเรื่องของสภาพจิตใจนักเตะให้มันดีขึ้นก่อนแข่งโดยราฟรังนิกนะครับกล่าวว่า จะไม่มีทีมงานสตาฟโค้ชเข้ามาช่วยผมเยอะหรอกนะจนถึงณตอนนี้ผมยังแฮปปี้ที่ได้ร่วมงานกับสตาฟโค้ชที่เจอกันในสัปดาห์ที่แล้วก็คือชุดเก่าจากในยุคของโอเลกุน่าโซชานะครับ สรุปเลยคือ เอาชุดเดิมนะมีเพียงแค่นาโอเล่กับคาลิกที่ออกไปนะครับจากข่าว และพวกเขาก็ช่วยผมได้เยอะมากๆในการเตรียมทีมพบกับคริสตัลพาเลซตลอดหลายวันที่ผ่านมา เราตัดสินใจดึงซาชาเลนส์นักจิตวิทยาด้านกีฬาเข้ามาจากเยอรมันเป็นอดีตนักเตะ ที่เคยลงเล่นที่นั่น ผมร่วมงานกับเขาตอนอยู่แอร์เบไลซิกมา3ปี ในปีแรกผมพาทีมเลื่อนชั้นจากดิวิชั่น 2 ขึ้นลีกสูงสุดด้วยตัวเองและก็อีก2ปีตอนที่ราฟฮัสเซนฮุตเทิลเป็นเฮดโค้ช นอกจากนี้ผมยังจะได้คริสเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนหนึ่งด้วยคริสเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชของเจสซี่มาร์ตอนอยู่นิวยอร์กเรดบูลนับจากนั้นเราได้เจอกันค่อนข้างบ่อย เคมีตรงกันตอนที่ผมจับงานหัวหน้าฝ่ายกีฬาและพัฒนาของเรดบูลตลอดช่วง3ปีครึ่งเขาเป็นเฮดโค้ชให้นิวยอร์กเรดบูลแล้วก็โตลอนโตในเมเจอร์ลีก ก็จะได้มาทำงานด้วยกันทั้ง2คนเลยนะครับ ข่าวต่อไปนะครับลุคเอ็ดเวิร์ดนักข่าวจากเดอะเทเลกราฟครับรายงานข่าวบอกว่ามีการคาดหมายกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีโอกาสจะให้ราล์ฟ รังนิกเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวแค่นั้น พอต้องการให้เอริกเทนฮากครับมาเป็นผู้จัดการทีมถาวรนะ หลังจากที่ หมดสัญญาระยะสั้น 6 เดือนครึ่งกับราล์ฟ รังนิก ซึ่งนารังนิกเนี่ยก็จะไปเป็นที่ปรึกษาครับไปเป็นบอร์ดบริหารถูกไหมตำแหน่งก็จะว่างลงทีนี้แหละนะครับก็จะเอาเอริกเทนฮากมาเป็นผู้จัดการทีมถาวรทำงานระยะยาว ซึ่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากทางข่าวณตอนนี้อยากได้เทนฮากมากกว่าปอเชติโน มันจะสอดคล้องกับบทให้สัมภาษณ์ของเทนฮากนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อนะฮะ มีนักข่าวไปถามว่าคุณพร้อมไหมสำหรับการไปรับงานคุมทีมต่างแดน เทนฮากกล่าวว่าผมคิดว่าผมพร้อมแล้วนะสำหรับเรื่องนี้ผมยินดีที่จะเผชิญความท้าทายแรงกดดัน มันไม่ใช่ว่าผมถึงขนาดที่จะอยากได้งานนะแบบต้องได้สถานเดียว ต่อให้สุดท้ายผมไม่มีโอกาสไปทำงานที่อื่นผมก็คงจะไม่พูดอยู่ดีว่าอาชีพของผมเนี่ยล้มเหลว แต่ผมคิดว่าผมมีความสามารถดีพอที่จะสู้กับความท้าทายแบบนั้นก็คือการรับงานคุมทีม ที่ไม่ใช่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ นอกจากนี้นะฮะเอริกเทนฮาก พูดเสริมว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกปวดใจอย่างยิ่งกับการที่ดอนนี่ฟานเดอเบก ไม่ค่อยได้รับโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากเท่าไหร่นะครับในช่วง ปีที่ผ่านมานะฮะ ในเคสของดอนนี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผม ทำใจยอมรับมันได้ยากมากๆเลยนะมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยสบายใจเลย ถ้าคุณไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามฝีเท้าความมั่นใจ เรื่องของpotential ศักยภาพการพัฒนานู่นนี่นั่นของคุณเนี่ยมันก็จะถูกหยุดไปด้วยอันนี้เป็น press con ก่อนเกมนะครับราล์ฟ รังนิก ยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายครับ ว่าจะเลือกใช้ 11 ผู้เล่นตัวจริงเนี่ย ครบทั้ง 11 คนมีใครบ้างแต่ก็มีบางคนในใจแล้วนะ แต่มันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับที่จะพักนักเตะบางคนในวันนี้ เนื่องจาก โอ้โหชุดตัวหลักลงเล่นมาติดต่อกัน2นัดเลยนะครับก็คือวันเจอกับอาร์เซนอลใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดคริสตัลพาเลซแล้วก็ผมไปดูในคลิป ซ้อม session มาล่าสุด ไม่เห็นแม้แต่เงาของพวกบรูโน่นะฮะโรนัลโดแล้วก็แรชฟอร์ด ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะที่หายเจ็บกลับมา แล้วก็บรรดาตัวสำรอง ยืนยันนะครับว่าดีนเฮนเดอร์สันกับดอนนี่ฟานเดอเบกนะฮะ คือ2นักเตะที่จะได้รับโอกาสครับลงสนามเป็นตัวจริงแล้วก็จากข่าวนะครับเนมันยามาติช มีโอกาสจะเป็นกัปตันทีมนะครับในเกมคืนนี้นะสูงมากเลยครับ ผมรู้ฝีมือของดีนเฮนเดอร์สันดีนะเขาเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่ง ในทวารหนุ่มที่มีความทะเยอทะยาน เราต้องการผู้รักษาประตู2คนอย่างแน่นอนแม้แต่ทอมฮีตันแล้วก็ลีแกน แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับฟานเดอเบก จะได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเอง ขอให้เล่นดีนะยิงประตูได้นี่ยิ่งดีเลยหรือไม่งั้นแอสซิสต์ก็ยังดี ราเฟลวารานกับเอดิสันคาวานี่ยังไม่พร้อม ต้องเรียกสภาพความฟิตก่อน 2 คนนี้ซ้อมไม่ครบ session นะครับ แต่ confirm ว่ากลับมาเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมแล้ว หวังว่าในช่วงวันจันทร์หน้านะครับ จะสามารถกลับมาซ้อมแบบ full session ได้ เจสซี่ลินการ์ดนะครับ มีโอกาสเหมือนกันนะฮะ ที่จะได้รับโอกาสเช่นเดียวกัน แต่ราฟรังนิกแกไม่ได้พูดชื่อไง มีแค่ 3 คนน่ะที่ได้รับการคาดหมายนะครับว่าลงแน่ๆ จากข่าวนะ แล้วก็จากบทให้สัมภาษณ์นะครับ ก็คือ ดีนเฮนเดอร์สัน ดอนนี่ฟานเดอเบก แล้วก็เนมันยามาติช ที่น่าจะเป็นกัปตัน ส่วนใน part ของเจสซี่ลินการ์ดนะครับ รังนิกกล่าวว่าทุกคนมีโอกาสที่จะแสดงผลงานของตัวเอง ผม happy ที่จะให้โอกาสนักเตะหลายๆคนนะ ลงเล่นในวันพรุ่งนี้ รวมถึงบรรดาดาวรุ่งด้วย มันเป็นโอกาสที่ดีเลยที่ผมจะได้ทำความรู้จักกับนักเตะหลายๆคนภายในทีม ส่วนอองโทนี่มาซิยาวยังไม่หายเลยนะครับ ก็ซ้อมนะฮะ แล้วก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะกลับมาซ้อมได้ในช่วงวันจันทร์หน้า แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะฮะ นารับรังนิก ฝากไว้นะฮะคิด <laughs> ผมชอบศัพท์นี้มากนะ เข้า TikTok บ่อย นารับรังนิกบอกว่าอยากให้ทีมเนี่ยพัฒนาเรื่องของการครอบครองบอลสร้างสรรค์โอกาสนะครับ ให้มันใช้โอกาสอย่าเปลือง เล่นบอลนี่มันทะลุทะลวงดุดันมากขึ้น พยายามเคลื่อนที่กันเยอะๆ โดยสิ่งเหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานะ แล้วก็คาดหวังให้ทั้งทีมเนี่ยพัฒนาไปด้วยกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ press con นะฮะคร่าวๆนะครับ ความพร้อมก่อนเกมที่แมนยูจะพบกับยังบอย และนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับในค่ำคืนนี้ โกเป็นดีนเฮนเดอร์สันน่าจะมาลงเล่นในระบบ 4-2-2 นะ โกก็เป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับ คู่เซนเตอร์แม็กควายเนี่ยมีบาดแผลนะ จากเกมนัดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จากข่าวเขาบอกว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่มาเต็ดจะได้เป็นกัปตันทีมแทน เพราะฉะนั้นนะฮะแฮร์รี่แม็กควายน่าที่จะไม่ได้ลงสนาม อันนี้เป็นการวิเคราะห์คาดการณ์นะครับ คู่เซนเตอร์น่าจะเป็นลินเดเลิฟกับเอริกไบยี่เพราะฟิลโจไม่ได้ถูกส่งชื่อถูกไหมครับ แล้วก็ราเฟลวารานเนี่ยยังลงเล่นไม่ได้ ก็เหลือเพียงแค่ลินเดเลิฟกับไบยี่เพราะฉะนั้นนะฮะพี่เลิฟช่วงนี้ลงเล่นทีหน่อย ดูแลรักษาสุขภาพดีๆเด้อฟอร์มกำลังดีเลย เป็นไงครับ ผมชมลินเดเลิฟเยอะมากนะปีนี้เอาหน่อยเอาหน่อยครับ <laughs> โอเค คู่เซนเตอร์เป็นเลิฟกับไบยี่แบ็กซ้าย ผมเห็นลูกชอมีรูปลงซ้อมแล้ว แต่ผมคิดว่ายังเป็นอเล็กเตเลสอยู่ ส่วนแบ็กขวาน่าจะเป็นวาบิซาก้า มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ เป็นมาเต็ดกับฟานเดอเบก double playmaker เนี่ยน่าสนใจมาก ผมคิดว่าใช้เจสซี่ลินการ์ดคู่กับ ฮวนมาต้า ก็จะเล่นในบทบาทเดียวกับซานโชแล้วก็บรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับในเกมนัดที่ผ่านมานะ ส่วนคู่กองหน้าครับเป็นเมสันกรีนวูดกับแอนโทนีอีลังกา โอ้โหชุดนี้นี่น่าดูมากนะ <laughs> จะได้เห็นฟอร์มเลยนะฮะของนักเตะแต่ละคนนะครับว่า จะสามารถทำให้ราฟรังนิกเนี่ยประทับใจได้หรือเปล่าโดยเฉพาะฟานเดอร์เบกถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง คืนนี้มีหลังเกมนะครับช่วงประมาณใกล้ๆตี 5นะครับมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะความเห็นกันได้นะครับ สำหรับแฟนๆนะฮะ channel ของพวกเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye จุ๊บๆ